สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มีเรื่องเล่าอีกแล้วนะครับ เกี่ยวกับสัญญา อี พี ซี นะฮะ อี พี ซี เราใช้อยู่สองภาษานะครับ ก็คือภาษาจีนกับภาษาอังกฤษนะฮะ สัญญา อี พี ซี นะครับ ซึ่งผมเคยเล่าให้ฟังเกี่ยวกับมาตรฐานหรือว่า standard ของสัญญา อี พี ซี นะครับ เราใช้ standard ของ FIDIC นะครับ เป็นมาตรฐานสากลในการทำสัญญา อี พี ซี Contractor นะครับ นะ มันเป็น standard มาตรฐานสากลนะครับ ที่เคยเล่าให้ฟังในคลิปที่แล้วนะครับ นะก็จะมีเรื่อง schedule เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับว่าเราจะจบงานเมื่อไหร่นะครับ นะก็มาดู schedule นิดนึง นะฮะ schedule แล้วก็ อี พี ซี contract นะครับ อี พี ซี contract เนี่ยเราใช้ standard ของ FIDIC Silver Book นะครับ นะฮะใช้ Silver Book ของ FIDIC นะครับ แล้วก็เรามี Project Milestone อยู่ว่า COD Commercial Operation Date ก็คือวันที่เราจะขายไฟให้การไฟฟ้าลาวนะครับ วันที่หนึ่ง August นะครับ สิงหาปี สองพันยี่สิบสอง แต่ก็จะมี Trial Operation Date ก็คือสักมีนานะครับ มีนา สองพันยี่สิบสอง ปีนี้ก็ สองพันยี่สิบเอ็ด ละ ปีนี้ สองพันยี่สิบ ปีหน้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง อ่ะ ก็มีเวลาอยู่ กี่ปีเนี่ย ปีนี้ ยี่สิบ ปีหน้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง มีเวลาอีกแค่ปีหนึ่งนะครับ เจอโควิด delay งานเข้าไปอีกปีหนึ่งนะ ก็ลองดูว่ามันจะทันหรือเปล่า ใน ในวันที่เราจะ COD นะครับ ก็ลองมาติดตามกันดูนะ เดี๋ยวมีข่าวสารอะไรอัปเดตต่อ เดี๋ยวก็มา follow ใน YouTube Channel นะครับ สวัสดีครับ